ในนามราชภานุวัฒน์เดินทางมาจากแผ่นดินทานตะวันเพื่อมาพบพระองค์และอยากจะขอสักสองสิ่งนะพุทธเจ้าค่ะ
สองสิ่งที่เจ้าว่านั่นคืออะไร
สิ่งแรกขอรัดเกล้าเป็นเมียข้าสิ่งที่สองขอดอกกุหลาบดำไปใช้ในราชการแผ่นดิน
ข้าอยากจะรู้สาเหตุ ด้วยสาเหตุใด ถึงอยากได้ดอกกุหลาบดำดอกนี้
พระน้องข้าพเจ้าติดอยู่ในถ้ำหากแม้นคืนวันพรุ่งนี้ไม่มีดอกกุหลาบสีดำไปวางใจกลางมือน้องข้าพเจ้านั้นต้องกลายเป็นหินศิลาขอฝ่าพระบาทจงโปรดเมตตาด้วยพุทธเจ้าค่ะ
มาดแม้ดอกกุหลาบดำดอกนี้จะช่วยชีวิตน้องสาวเจ้า ข้าพเจ้าเกียรติโกมล จะมอบดอกกุหลาบดำไว้ในมือของเจ้า และที่สำคัญ นั่นก็คือรักเก้าน้องสาวของข้าพเจ้าเปรียบเหมือนดวงใจ ข้าจะมอบให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้าพานุวัฒน์
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
สุดยอด คนที่เหลือไม่ต้องไปไหนนะฝากกระบอกฉันไว้เลยไป
หนาวจังไม่ติดนะเนี่ย
ฝากชีวิต ขอปิดพัดลม
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเห็นงานบอกห่างบ่ได้ ตักข้าวตักน้ำปั่นยา ยกแม่ตลาดลูกใจก็สิหา ยกแม่ตลาดลูกใจก็สิหา แม่นางลงเอ่ยสามเชยแม่งามระหง วงเพชรจิ้งหรีดกระดงงามเป็นวง ส่วนฟอย แม่นางลงเอ่ยสามเชยแม่งามระหง วงเพชรจิ้งหรีดกระดงงามเป็นวง ส่วนฟอย
ฝันเอ๋ยฝันข้าวให้สาวมาช่วยกันฝัน รำคาญก็ไม่บอยพัดละอองข้าวฝันปลิวไป ฝันเอ๋ยฝันข้าวให้สาวมาช่วยกันฝัน รำคาญก็ไม่บอยพัดละอองข้าวฝันปลิวไป ยมสุริยายอมแส ตะวันคอยต่ำอิ่มข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามงามมาคอยคนงามตามสัญญา
บ้านเหนือเวลา เสียงและสนุกเฮฮาหนุ่มหนุ่มและมาผัดนาคา ผู้สาวยักคิ้วเหลียวตาเสียงดนตรีมันก็ขึ้นดังต้อง
เสียงดนตรีได้ยินดังก้อง
ทิ้งน้องทิ้งน้องน้อง ตีแตรมาแดงตรอย
ตีต่อยมาลอยแดงแปร
ป่าที่ละเม็นทอน
ฟ้าที่ละแม่ทน
เสียงกลองยอดยาวหัวใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา
บอกไปหากิน ผู้ใดเดินมาแต่ละว่าเสียงทำเป็นไม้นึกว่าพี่อาย ไปหาพี่แท้ก็ควายสีขาว
เอา
บอกใจพี่มาขอ
เป็นตัวดำนะพี่เป็นคนนะไม่ใช่ควาย
ไม่ได้ควายสักหน่อย
นั่นแตรก็เป็นกิน เล่นกินตวัดหู น้องบอกจะผัดเงา รอพี่มาหรือว่าไปเดินดูไปลงเสน่ห์กินดาใช่ไหม
มาลงเสน่ห์น้องนุ่นใช่ไหม
ทิ้งน้องทิ้งน้องน้อง ตีแตรมาแดงตรอย
ตีต่อยมาลอยแดงแปร
ปาทีละเม็นทอนทอน
ฟ้าที่ละแม่ทน
เสียงกลองยอดยาวหัวใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา น้องหลอกให้อ้ายมา พี่ยังต้องยืนเสียใจ ตีแตรมาแล่นตรอยตีต่อยละมาลอยแล่นแต่ ปากทีละเม็นทอนทอน เสียงกลองยอดยาวหัวใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉน น้องจึงบ่มา
เสี
เสียงกลองโยน มันยัง ใจ ปรบมือหน่อยได้ไหม ครับแม่ที่มา
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ องค์พานุวัฒน์จึงพารัดเกล้าเข้าสู่มาตุภูมิแผ่นดิน ท่านผู้ชมครับย้อนกล่าวมาทางด้าน องค์ติสุวรรณและจันทวีครับรอการกลับมาจากราชบุตรองค์มัสวิน
เราปรบัติกันมา3 เดือนแล้ว แล้วทำไมมัสวิน ถึงไม่ให้ทหารมาบอกมากล่าวสักทีว่าป่านชะนี้จะกลับหรือยัง
ผมฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันยี่หวาก็หายเงียบไปเลยกับพี่ละโมแต่ชักช้าไปจัดงานแต่งงานชัก
แล้วในเวลาเดียวกันที่ยี่หวา
เอ้า มันผิดที่พี่หรืออย่างไร
มาอีกครั้งนี้ ตะบึงตะบอนมาเลยครับ
ยี่หวา เป็นอะไรเนี่ย ให้ไปในป่าทำไมไปลพบุรีมาแล้วไงแต่งหน้าเป็นลิงเชียว
หน้ามันเหมือนลิงเฉยๆ ทำไมไม่ไปหยิบไปเองวะ
และเป็นเวลาเดียวกันที่นางสาวดำดงบุกเข้า วังหลวง เรามาคุยครับ คุณโจ้ครับ
แดนลงมาดิแดนลงมาดิ เสียงแว่วๆเหมือนใครมานะพี่
ไม่ต้องมาจมูกดีไม่ต้องมาหูดีเลยหน้าหมอ
โอ้ยตายแล้วใครก็ได้ยินเสียงใครว่าหนูก็ไม่รู้ยี่หว่าลูก นั่นน่ะสิเพคะเสด็จแม่
นี่ให้คนแรกข้างในมาต้อนรับหน่อยเถอะ
โอ้ยยี่หว่าออกไปเลยพ่อแม่ไม่ได้แล ให้หนูช่วยจัดการเลยไหมเพคะเสด็จแม่ จัดการเลยลูก หนูจะจัดการให้สะสมเลย
ไปทำหน้าที่ทีลูก
ใจสนใจตอนนี้จัดการตัวเองก่อนนะเถอะ
อะไรลูก
ไม่พี่เกลือเรา พี่เกลือ
เหนื่อยไหมเนี่ย
ไข่หวาน ขอคุณนายไข่หวานพู
ยังอีก
ไหนอะไปไหนแล้ว
พี่หวาเขาเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย
มึงคุยกับใครกิน
เข้ามาทำไม ใครให้เข้ามา
ไม่ใช่มึงออกไปคุยกับใครเมื่อกี้น่ะนะ
เอาไปคุยกับมึงนั่นแหละมึงไหนเข้ามาน่ะ
กินมะกอกจะหมดสวนอยู่แล้วเนี่ยเธอไปร้องหาใครเนี่ย
ใครก็ไม่รู้เสด็จพ่อ
พ่อเสด็จพ่อ
ว่ายังไงเสด็จลูก
หนูมาหาแฟนนะหนูมาหาแฟนที่นี่นะจ๊ะ
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อนุ่น
อุ้ย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อดำดงดีกว่า
ว่า รูปร่างหน้าตาน่ากลัวแบบนี้เข้ามาในวังได้ยังไงนะฮะ
หยุดก่อนได้ไหมเนี่ย
สภาพอุบาท อุบาท
รำคาญ
รำคาญของฉันเหรอ
ถูกต้อง
เสด็จพ่ออุบาทเพคะสภาพ
ข้างหลังใครหัวเราะกูได้ยินนะ
ข้าพเจ้าขอเจรจากับคนที่ชื่อดำดงหน่อยจะได้หรือไม่ถ้าแม้ว่าเจ้าสองคนมีมารยาทกรุณาอยู่เฉยเฉย
ฉันไม่มีมารยาทสักเท่าไหร่หรอกใช่ ไม่มีมารยาทเลยเพคะเสด็จพ่อ
โอ้ย
อ่ะคุยเร็วๆเป็นใคร
มาหาใคร
หนูมาหาแฟน
ดำดงลูกดำดง
อุ้ยมีให้เลือกด้วย
ไปรับรางวัลก่อนลูก
ไม่
ทำตัวเองให้ลำบาก
ขอบคุณค่ะ
ใครก็ไม่รู้
โอ้ยอยู่เฉยๆจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ทำไมไม่คุยดีด้วยอ่ะ
อายเด็กมันบ้างไหมเนี่ย
ไม่อายไม่ได้รู้จักสักหน่อยรูปร่างหน้าตาน่ากลัว
ไม่อายเด็กก็อายเหล่าเสนาบ้างเนี่ย
ผมฉันไม่อายใครทั้งนั้นแหละนี่มันแผ่นดินของหม่อมฉัน
แล้วมันไม่ใช่ของพี่หรือไง
แต่หม่อมฉันไม่ชอบอีกคนนั้น
เธอก็ควรจะอยู่เฉยๆนะ
เดี๋ยวนี้ชักเก่งใหญ่ละ
เอาเสียงไป
นี่เขาให้รัดคอเธอ
หนูมาหาแฟนหนูอยู่ที่นี่นั่นแหละ
อยู่ที่นี่เหรอแฟนของหนูเนี่ยดำดง จริงหรือเปล่าเขาชื่ออะไร
ชื่อว่ามัสวิน
ไม่ได้มัสวินก็มีแฟนอยู่แล้ว กลับไป
ทุกอย่างจะต้องมีที่ไปและที่มา หนูมีสิ่งใดที่จะยืนยัน
หนูอันนี้
นี่ไง
ขโมยแกขโมยของลูกฉันมาใช่ไหมเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
นี่
ฉันไม่เอาหรอกลูกสะใภ้แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เด็ดพ่อ
ว่าไงลูก
ใครเป็นยี่หวาใครเป็นคู่มั่นเนี่ยฉันถามตรงๆเถอะ ทำไม แกเป็นหรือเปล่าดูแล้วเดือดเนื้อร้อนใจขนาดนั้นนะ
เอาลูกกูทำไมอะ
เฮ้ยเฉยๆทั้งคู่เถอะโอ้โห ไปเรื่อยไปเปื่อยทั้งคู่เลยเชียว ทหาร เร่งไปนำตัวองค์ราชบุตรมัสวิน ขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพ่อจัดการนะลูก
ไปที่นะ
ไม่ชอบสักเท่าไหร่หรอก
มึงยืนทำไมไม่ใช่มัสวิน จะแอคอาร์ตทำสมาร์ทร้องไง เออ มันต้องมารออะไรเจ้าค่ะ
มัสวิน
ใช่รวมตัวแล้วหนาว
เป็นยังไงบ้าง มีความสุขดีหรือไม่
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
เจ้าคงจะมีความสุขจนลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
เพราะว่ามีหญิงที่น่าสงสารผู้หนึ่งเขาบอกว่าชื่อดำดงมาตามหาคนรัก
เป็นความจริงหรือพระบิดา
คนรักเขาชื่อมัสวิน
ดำดงดำดง ขอบคุณครับรางวัล
เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย
ของพี่ดำดง
เขาบอกว่าเขามาตามหาคนรักและเขามีธรรมรงค์ประจำตัวของลูก เช่นนั้นลูกต้องไขความจริง ดำดงลูก ลองพิจารณาดูดีๆว่าบุรุษผู้นี้ใช่หรือไม่มัสวินคนรักของดำดง
เอ้า
อ๋อบัดนี้แผลทุกคนเลยไปที่เขาเลยไป
ร้องอะไรวะ
เลยนะ
ด้านข้างลูก
ฟังไม่รู้เรื่องกูได้ยินมาเหเทิงนอนคำเดียว
มึงเป็นโง่ไง มึงเป็นโง่ไง
ฟังไม่ออก
มึงไม่เคยดูเสียงอีสานเหรอ
เสียงอีสาน เกิดไม่ทัน
บ้านเลขที่555บ้านหนองไฟตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี01เบอร์ติดต่อในชั้นเสด็จพ่อ
นะ
มันมีเบอร์ติดต่อด้วย01
01 ถ้าสมัยนี้ต้อง081
ใช่ ใช่ที่อยู่นะมาก่อนไม่มีไง มาก่อนไม่มีหนูเปิดดูทุกวัน
อ๋ออันนี้
พ่อเปิดดูทุกวัน
เสียงอีสานเหรอ แล้วเมื่อกี้แกร้องเสียงอีสานเหรอ
เอาไปกินคุณเรื่องเสียงอีสานดิ
ไม่ฟังไม่รู้
เอามึงไม่เคยฟังไง
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะร้องไงนะ
เฮ้ยมึงนี่โง่เนาะ
เอาก็ไม่เคยฟัง
อ๋อบัดนี้แล้วไปเลยที่นี่เดี๋ยวจะที่ไง
<laughs>
กูเข้าใจว่า300เอง เอาไปพอเลยพอนี่ไปพอนี่ไปพอเสียงอีสาน
โอ้ยแบงค์ที่แบงค์ที่แบงค์ที่สิแบงค์ที่แบงค์ที่ไม่เป็นหายแบงค์ที่หายลอยนึงอันนี้ก็หายอีกร้อยคนนี้ก็หายอีกร้อยโอ้ยอันนี้ของใครไอ้หนอเนี่ยอันนี้ของใครเนี่ยของใครเนี่ย โอ้นี่หายพี่นุอันนี้หายพี่นุแม่ตรงใจเลยไม่ได้เสียใจตรงใจเลยก็เสียใจที่ตัวนี้แม่เป็นต่อตรงแม่ตรงใจเลยไม่ช่วยตรงใจเลยไม่ช่วยโอ้ยทีนี้ก็ได้ลอยนึงทีนี้ก็หายลอยนึงเป็นใจไม่ได้ทำงานเป็นใจไม่ได้ทำงานเถอะเป็นใจไม่ได้ทำงานเออเป็นใจไม่ได้ทำงาน
เออกูเริ่มฟังเข้าใจแล้ว กูเริ่มฟังเข้าใจแล้วเมื่อกี้มีแบงค์20เป็น100มีของพี่นุกูฟังเข้าใจ
มึงน่ะไม่รู้จักอวยพรเขาตกเวลาเขาให้มึงน่ะนะ
เสียงอีสานมี100ด้วย
จะอวยพรเขาสักหน่อยไหมล่ะ
เออเพราะว่าเขาให้พระองค์มา
มัสวินได้เหรอ
เขาให้พระองค์มาด้วย
อวยพรเขาสักหน่อย
เราเนี่ยเหรอ
ใช่ฟัง
พระองค์มาด้วยสิ
เราเป็นมัสวินเราไม่ค่อยฟังเสียงอีสานเลยอ่ะ แต่ว่าสักนิดก็พอนะ
เอานิดเดียวพอเพราะว่าให้เขารู้ว่าเราจะมาอวยพรนะพระเสด็จพ่อ
อ๋อนี่พ่อไม่รู้เลยนะว่าลูกร้องได้
อ้าว
นิดเดียวก็ได้นิดเดียวก็ได้
เหรอเนี่ย
อ๋อ ไก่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 
กูกลับมาฟังไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
ลูกไปแอบฟังมาตอนไหนอะลูก
นี่
เออ
นะเพลงกูชัดอ้าวคำเดียวเอง
พี่นุเอาอีกแล้ว
เขาให้อีกร้อยหนึ่ง
อวยพร
ให้ใครนะ
ให้นุ่น
อ๋อให้นุ่น
อ๋อบัดนี้เลยไปไหนร้อยหนึ่งบัดนี้เลยหายร้อยหนึ่งนะเป็นใจมาให้ค่อยรวยให้รวยให้รวยให้รวยเออ
ขอบคุณครับ
ลูกทหารคนไหนไปเปิดให้ลูกฟังอ่ะ
ไอ้เติ้ล
ใช่
เพราะบอกแล้วว่าพอได้นิดนิดหน่อยหน่อย
ฮะ นิดลูกนิดเดียวเองเหรอเนี่ย
นิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเอง
ไอ้เมื่อกี้ฝั่งข้างเอาคืออะไร
มันเป็นลูกเอื้อน
ลูก
มีแค่แค่
พรุ่งนี้ลูกเกี่ยวเพลงนี้ได้ไหมแม่ชอบ
จะลูกเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ใจเย็นๆนะลูกนะ
ที่ให้
ครับ
ร้องพอไหม
พระเอกน้องนุ
เสด็จพ่อ
นี่
ร้องพอไหม
เอาเสด็จพ่อทำอะไรอ่ะ
เอ้า
เสด็จพ่อเอา
เดี๋ยวพ่อไปรับรางวัลก่อนแล้วอวยพรเขาด้วยนะจ๊ะ
อะไรนะลูก
ไปรับรางวัลแล้วอวยพรเขาด้วยจ้ะ
เอาอันนี้เอาอันนี้หนึ่งอัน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 ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยได้ตังค์เถอะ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 
ไปพรุ่งนี้มึงเปลี่ยนชื่อเลยนะบารมีเสียงอีสาน
เฮ้ย
ถูกต้องพ่อเสด็จพ่อเวลาเขาหายตังค์จ้ะ
ลูกส่งอะไรมาพ่อไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะเนี่ย เอาหมามาอีกแล้วเติ้ล
เกิดไป เกิดไปเกิดไป อย่างที่พี่เคยสอนน้องไว้ปะ
โอ้โห
อ๋อบักกี้เดี๋ยวมันจะขอบคุณมา
โอ้โห
ขอบคุณอีหลายเด้อ
โอ้โห
ขอบคุณเด้อไอเด้อ
ยิ้มใหญ่เลยสงสัยฟังรู้เรื่องเลย
ใครอ่ะ
พี่กิ๊ก
พี่แอมพี่แอม พี่แอม
รับเสด็จแม่อวยพรด้วยนะจ๊ะ
สองเลยคู่เลยคู่เลย
เอาร้องหน่อย เอาโชว์เลยนะคนละท่อนไปเอาพี่แอม
ผมก็ร้องได้นะ
ร้องด้วยร้อง ต่อเลย โอ้โห ไหวมากเลย
อ้าว ไปเถอะ
อ้าวอันนี้ไม่ได้เอาอันนี้ไม่ได้เอาแต่วันนี้ไม่ได้ดูดาวขอให้คุณร่ำรวยขอให้คุณไปกับคุณของข้าของเราออกไปทำอะไรก็ดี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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดีรวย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 
นี่รวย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 ด้วย
เก่งมากเลยร้องได้กันทุกคน
ร้องได้ติดเชื้อ
ร้องได้กันทุกคน
ไอ้พวกนี้มันติดเชื้อมันติดเชื้อ
มันเป็นความภาคภูมิใจ การที่เราเป็นแบบนี้มันไม่เสียเปล่านะ ชื่อนี้มันสามารถแชร์ได้
ได้
<laughs> เก่งมากทุกคน เนี่ยจ้ะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เอาแค่คณะเรา
อ่ะเฮ้ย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 กูให้มึงเล่นลิเกไม่ได้ให้ขึ้นชาโดวงนู้น
สายเป็นชาโด
แกน่ะนำ
ใครนำใครนำ
เออ
นู่นดำดง
ต้นไอ้ต้นไอ้ต้นเนี่ย
และเสียงอีสานนะใครนำ
พี่แอ๋
เดี๋ยวหักค่าตัวมันเดี๋ยวหักค่าตัวมัน
โอเค
แกจะไปหาตัวทำไมแกเชื่อไหมว่าจริงๆแม่เขาก็ร้องได้เสียงอีสาน
เฮ้ยจริงเหรอ
เจ๊
จริงเหรอ
แม่เขาก็ร้องได้เสียงอีสานแล้วเขาร้องเลย
เฮ้ยพี่เพีย
อันนี้คือ มากระดง
ไหนข้าขอดูหน่อย
จ้าไม่กระซิบ
สิ่งนี้คือสิ่งยืนยันใช่ไหม
อ๋อหอมมือเย็นมาก
ฮะนี่แหวนของข้าจริงๆด้วย
ใช่
เจ้าได้มาได้ยังไงเนี่ยดำดง
เจ้าเป็นคนให้ข้า เขาเป็นคนให้มา
เออ
ข้าให้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ให้ตั้งแต่วันพุธ
กี่โมง
อ่ะ กี่โมง
8 โมงแรง
แต่กูว่าแล้วติดเชื้ออีสาน
8 โมงเช้าเหรอ
8 โมงเย็น
ไม่มี8 โมงเย็นไม่มีมีแต่6 โมงเย็น
8 โมงเย็นมันคือ2 ทุ่มไอ้ควาย
พี่นุ่นพี่นุ่นพี่นุ่น พี่นุ่นครับ
และไม่ต้องมาขอเสียงอีสานแล้วนะไม่ต้องแล้วมันเลยมาแล้วมันเลยมาแล้ว เอาพี่ร้องเองดีกว่า มันเลยมาแล้วพี่
บอกถ้าเกิดอย่างนั้นปีหน้าก็หาเสียงอีสาน
เออใช่เดี๋ยวปีหน้าหนูร้องให้ฟังเดี๋ยวหนูไปแกะเนื้อก่อนโอเคไหม
แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริงๆเจ้าได้มาได้ยังไง
ข้าเธอเป็นคนให้ค่ะ
ข้าไม่ได้ให้เจ้า
ให้มาแขวนไว้ตรงนี้แล้วก็สวมมาตรงนี้
ข้าพูดว่าอะไรตอนที่ข้าให้เจ้าเนี่ย
เจ้าต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะ ยามใดที่ข้าเห็นแหวน ข้าจะต้องยามใดที่ข้าเห็นเจ้าข้าจะต้องเห็นแหวนพูดแบบเนี้ย
จริงหรือเปล่าเจ้ารู้ได้ยังไงเนี่ย
รู้ได้สิ
ทำไมถึงรู้
เขาเป็นคน ฟังอ่ะ ก็เป็นคนไม่ฟังอ่ะก็เป็นคนให้อ่ะก็เป็นคนรับอ่ะ
โอเค แต่ว่าเจ้าฟังข้าให้ดีนะแหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริงๆ แต่ว่าข้าไม่ได้ให้เจ้าไว้ ข้าหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอินทิรา และดำดงฟังไว้นะ ผู้หญิงที่ข้าจะรัก ไม่ใช่เจ้า คืออินทิราคนเดียวเท่านั้น
อุ้ยไป
ขอโทษลูกขอโทษ
ไม่เป็นไรเลยไม่ได้เป็นอะไรเลยหนูมีอันนี้ด้วย
มีอะไรลูก
หนูมีอันนี้ด้วยเขาให้มา เขาให้มาหนูเขาให้มา เดี๋ยวหนูเอาไหมหนูแบ่งให้ เอาไหม โอ้โห กินอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม ไม่เป็นไรเลย
พอทุกคนอยากเจอดำดง เมื่อทุกคนได้เจอ ก็จะมีแต่ความสุข เมื่อใครได้เห็นหน้า ก็มักจะมีแต่รอยยิ้ม หนูรู้อะไรไหมลูก หนูเหมือนคนที่ทำหน้าที่ ให้คนทั้งประเทศ แม้แต่คนที่กำลังทุกข์ เขาก็มีความสุข ด้วยการที่ชมบทบาทการแสดงของดำดงได้ พวกเราไม่มีอะไรจะตอบแทน ได้แต่คอยเป็นกำลังใจ และก็คอยเชิดชูดำดง เพราะว่าตั้งแต่ดำดงมาอยู่หมู่บ้านบารมีที่นี่ ดำดงรู้ไหมลูก เมื่อยามร้อน ดำดงเปรียบเหมือนลม เมื่อยามฝน ก็เปรียบเสมือนร่มบังแดด และบังลมฝน ดูเป็นสิ่งที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่บ้านบารมีมีอยู่ และไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ไม่ว่าหนทางข้างหน้า มันจะลำบากหรือว่าสบาย คนดีอย่างดำดง จะมีกำแพงป้องกันด้วยตัวเอง เพราะว่าดำดงคือคนดี และพวกเรา FC ทั่วประเทศ พร้อมด้วยทีมงานบ้านบารมีทุกๆคนจะ support และโอบกอดดำดงตลอดไปลูก คนดีต้องคู่กับคนดี เพราะเรามีเคมีที่ตรงกัน นุ่นเนตรชนกจะคู่กับกฤษดาตลอดไปครับท่านผู้ชม
ปรบมือเป็นกำลังใจให้เขาสักครั้งนะครับ นางสาวดำดง ต้องกลับสู่ภูมิลำเนา แห่งป่าเขาลำเนาไพรครับ วันนี้ก็ใกล้ที่จะถึงวันจันทคาตแล้ว ย้อนกลับมาทางด้านพระตำหนักส่วนพระองค์